สวัสดียามยามสายค่ะเพื่อนๆ ยามสายๆค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงกับหลายนาทีแล้วค่ะ เมื่อกี้จะถ่ายคลิป <laughs> รอไม่ไหวหิว แม่ก็หิว ลูกก็หิว หิวทั้งหมาทั้งคน <laughs> เลยรีบไปกินข้าวก่อน กินของว่างก่อน วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร อาหารยังมีอยู่เหลืออยู่ เป็ดก็เหลือ วันก่อนซื้อเป็ดพะโล้มากิน ยังเหลืออีกหลายชิ้น ไก่ก็เหลือ ไก่ เค เอฟ ซี นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้ ได้แถวหน้าบ้านนะคะ ค้างโซนโน้นต้องไปลาดตระเวนอีก <laughs> คงจะรอบบ่าย บ่ายนี้ก็มีงานล้างหน่อยค่ะ หม้อกระทะไม่ได้สกปรกหรอก แต่ย้ายมาจากย้ายครัวไงคะ แล้วก็ไม่มีที่วาง ก็วางไปวางมาต้องล้างอีก ต้องล้างใหม่ แล้วก็ไม่ได้ล้างสักที งานสวนก็เยอะ <laughs> ก็รอรอรอ ตอนนี้งานสวนก็ค่อยยังชั่วละ <laughs> เมื่อวานหุงข้าวก็ยังไม่ได้กินสักหน่อย จะต้องผัดละ วันนี้จะต้องผัดข้าว กินกับแกงก็ยังมีอยู่ เมื่อวานวันซืนก็กินน้ำยากะทิไป น้ำยาไป ก็ไม่เห็นท้องเสียไม่เป็นไร เอามาอุ่นแล้วก็เติมกะทิอีก ก็ไม่เห็นท้องเสียอะไรเลย ต้องทำกินเอง นี่ขนาดใส่แบบเข้มข้นนะคะ สมุนไพร เดี๋ยววัน วันนี้วันอะไร อ๋อ อ๋อ วันนี้มีตลาดนัดที่ ที่แปดเก้านี่ วันพฤหัสใช่ไหมคะ วันอะไรเนี่ยวันเนี้ย อ๋อวันจันทร์เหรอคะ เดี๋ยวต้องดูปฏิทินก่อน เอ่อ จะไปดู พี่พี่ในหมู่บ้านเขาบอกว่า ตลาดตลาดนัดแปดเก้าเขามี หางหวายเดี๋ยวจะต้องไปเดินดู ชอบค่ะชอบกินขมๆ แกงใส่ไก่บ้านนะคะอร่อยอร่อย อร่อยขมขม <laughs> ชอบกินแกงอ่ะ หางหวายเจ้า หางหวายกับปีตานะ อันอย่างที่ขมๆนะเจ้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูนางเอกของช่องวันนี้ก่อน <laughs> วันนี้ก็ได้งานไปละ รอบสองรอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดียามสายค่ะ